สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา test ระบบแล้วก็รีวิวกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องดิจิตอลนะครับ Sony นะครับ Cybershot DSC-W210 นะครับกล้องตัวนี้ก็เป็น body สีชมพูนะครับจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ มีสายคล้องข้อมือนะครับมีกระเป๋ากล้อง แล้วก็มีเป็น memory นะครับเป็น memory 6 Pro Duo นะครับ1 จิกนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่นะครับให้นะครับเป็นแบตแท้เลยนะครับ ใส่เข้าไปก็ล็อกได้ปกติสนิทดีนะครับ วิธีการเปิดกล้องนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่การซูมเข้าซูมออกนะครับก็ปกติดีนะครับ ขอแจ้งตำหนิไว้นะครับถ้าเราซูมเข้าไปสุดๆนี้นะครับเราจะเห็น ฝุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าถ่ายระยะซูมไม่มากนะครับหรือว่าไม่ได้ซูมถ่ายเป็นระยะปกติก็จะไม่เห็นฝุ่นนะครับก็ถ่ายได้รูปภาพที่สวยแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นะครับ จอนะครับจะมีจุดสีขาวๆเล็กๆตรงนี้นะครับถ้าเท่าปลายปากกาก็แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นจุดที่เห็นตรงที่จอเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อภาพนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับตำหนิมี2ที่นะครับเพื่อนๆนอกนั้นก็เต็มระบบปกติเลยนะครับก็โหมดแรกเลยนะครับจะเป็นโหมดออโต้นะครับวิธีการที่จะถ่ายเพื่อนๆก็กดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องจะล็อกโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วกดย้ำลงไปทีหนึ่งนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับได้รูปภาพสวยแล้วก็ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะแนบรูปภาพเพิ่มเติมไปให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมด Easy นะครับโหมด Easy นี้ก็ เป็นแบบใช้ถ่าย และกล้องก็จะปรับ ให้เองเลยนะครับแล้วก็จะมีโหมดรอยยิ้มนะครับมีโหมดกันสั่นแล้วก็มี ถ่ายภาพบุคคลนะครับ ถ่ายวิวถ่ายภาพบุคคลกลางคืนนะครับแล้วก็มีโหมด SCN นะครับ ใน SCN นี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปเลือก นะครับได้อีกนะครับ ว่าเราจะปรับแบบไหนนะครับก็ให้กดที่คำว่า เมนูนะครับแล้วก็เลื่อนขวาได้เลยนะครับก็จะมีโหมดถ่ายอาหารนะครับ พวก ถ่ายหิมะถ่ายพลุไฟนะครับใน SCN นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลื่อนมานะครับแล้วเราก็กดถ่ายได้เลยนะครับ กล้องก็จะเริ่มบันทึกให้นะครับ ในการถ่ายวิดีโอของกล้องรุ่นนี้จะไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ซึ่งเป็นปกติของกล้องอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม กดถ่ายเหมือนเดิมนะครับ กล้องก็จะบันทึกไว้ให้นะครับ โหมดสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมด P นะครับ ในโหมด P นี้ก็จะสามารถตั้งค่าเปิดปิดแฟลชได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งที่เปิดแฟลชไว้ให้นะครับ เราจะลองยิงแฟลชให้ดูนะครับ ว่าแฟลชนั้นทำงานปกติดีนะครับ แล้วก็ถือว่าชาร์จได้เร็วเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ เดี๋ยวจะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเอาไว้ดูรูปภาพนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็สามารถดูรูปภาพที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมมาแล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าได้รูปภาพประมาณไหน แต่ถ้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่าย ก็สามารถเข้าดูได้ใน Instagram นะครับ โดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเลนส์เขาเก็บเข้าอย่างนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้กล้องนะครับ ไม่ได้ใช้ถ่ายนะครับ กล้องก็จะเก็บเลนส์ไม่ให้นะครับ แต่สามารถดูรูปภาพต่อได้นะครับ ถ้าเราจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับ หน้าเลนส์ก็จะกลับออกมานะครับ พร้อมถ่ายรูปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเปิดปิดแฟลชนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ พวกการตั้งเวลาถ่ายถ่ายมาโครนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ พวกบวกลบชดเชยแสงนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ส่วนคำว่าปุ่ม Home นะครับ เราจะสามารถเข้าไปตั้งค่าตัวเครื่องได้นะครับ รวมถึงการ format card นะครับ ถ้าจะตั้งค่าตัวเครื่องก็แนะนำให้มาที่รูปกระเป๋านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกการตั้งค่าภาษานะครับ เดี๋ยวจะตั้งไว้ที่ภาษาไทยไว้ให้นะครับ ก็มีหลายภาษาให้เลือกเลยนะครับ ผมก็ตั้งไว้ที่ภาษาไทยไว้ให้นะครับ
จากรอบที่ผ่าน
แล้วก็จะมีพวกการตั้งค่าหลักต่างๆนะครับ พวกเวลาพวกวันที่ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับ พูดตรงไหนไม่ชัดเจนนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน YouTube หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ